หากแม้นเลือกเกิดเองได้ คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขาปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นขอตั้งสัจจะวาจา ถึงชาตินี้ชาติหน้า ปรารถนาเกิดมาใกล้คุณ หากร้อนผิวกายใจระทมตัวฉันยอมเลือกเกิดเป็นลมเฝ้าลูบชมเนื้ออ่อนละมุน หากหนาวนักขอเอารักวางไว้เป็นทุน ขอเกิดมาเป็นผ้าอุ่นเกิดเป็นหมอนหนุนสำหรับนาง อยากเกิดมาเป็นสีแดงแต้มแต่งสองริมฝีปากคุณ อยากเกิดเป็นแป้งหอมกรุ่นลูบไล้เนื้ออุ่นสองปราง อยากเกิดเป็นสร้อยห้อยคอไว้ อยากเป็นดอกไม้ที่ทัดหู อยากอยู่ร่วมหอมให้ยัง จะขอเป็นแหวนสวมก้อย เป็นกำไลสวมใส่มือน้อยเกิดเป็นรอยรับบาทของนาง อยากแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใส่สันระบางขอเกิดเป็นหมอนข้างเพื่อนางนวลน้องได้กอดนอน จะขอเป็นแหวนสวมก้อยเป็นกำไลสวมใส่มือน้อยเกิดเป็นรอยรับ บาทของนาง อยากแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใส่สันระบางขอเกิดเป็นหมอนข้างเมื่อนางนวลน้องได้กอดนอน
หนึ่งเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งงานเพลงนะฮะจากเสียงเพราะๆจากคุณทูลทองใจนั่นเองกับเพลงที่มีชื่อว่าปรารถนานะครับหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับถ้าเป็นรุ่นราวของคุณพ่อคุณแม่นะก็นำกลับมาให้เราได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีเนื้อหาดีๆไพเราะไพเราะอีกหนึ่งเพลงนะครับกลับมาช่วงนี้นะฮะเรื่องของอาการปวดหลังคุยกันต่อครับเรื่องของการป้องกันนะฮะในข้อที่สองเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมีอาการก้าวร้าวลดน้อยลงนะฮะนั่นก็คืออย่ามีอาการก้าวร้าวครับเพราะบอกว่าหากคุณเป็นคนที่มีอาการตื่นเต้นง่ายนะครับชอบโวยวายแล้วก็จะมีอารมณ์ก้าวร้าวง่ายเนี่ยนะครับมีความโกรธเกรี้ยวในตัวเองเนี่ยนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อนะฮะอารมณ์ส่วนนี้เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นตึงเครียดครับข้อแนะนำเนี่ยก็คือในเรื่องของการฝึกสมาธิครับรู้จักอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอตรงนี้จะสามารถช่วยผ่อนคลายได้นะครับถัดมาครับในข้อที่สามเนี่ยวิธีป้องกันดีๆเขาบอกว่าในเรื่องของการทานอาหารนั่นเองนะครับการกินอาหารตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่านอกจากที่จะช่วยลดในเรื่องของน้ำหนักแล้วนะการทานอาหารดีๆมีสุขภาพเนี่ยนะครับยังช่วยป้องกันในเรื่องของข้ออักเสบเรื้อรังอีกด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีกรดยูริกมากเกินไปนะครับเพราะว่ากรดยูริกเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่จะทำให้เรามีอาการปวดหลังนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องหันมาทานประพวกจำพวกของข้าวกล้องนะครับแล้วก็เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเนื้อปลาผักผลไม้นะครับอะไรที่เป็นมันๆเนี่ยของทอดของมันมีไขมันตรงนี้ต้องเว้นกันนิดนึงหรือว่าทานให้น้อยหน่อยนะครับรวมถึงเรื่องของแอลกอฮอล์น้ำตาลแล้วก็น้ำมันจากสัตว์ด้วยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับและที่สำคัญอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องราวของการดื่มน้ำด้วยวันละสักประมาณสองลิตรครับถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวนะครับอย่างที่สี่ครับเขาบอกว่า เรานั้นพยายามควบคุมน้ำหนักตัวเองอย่าปล่อยให้เราอ้วนจนเกินไปแน่นอนพอน้ำหนักเยอะเนี่ยนะครับอาการปวดต่างๆตามร่างกายโดยเฉพาะช่วงขาช่วงล่างของเราไม่ว่าจะเป็นหัวเข่านะครับบริเวณน่องขาเนี่ยนะครับมันมีการรับน้ำหนักมากครับคุณผู้ชมครับก็เลยมีอาการปวดตามมาอย่างนี้ต้องดูแลเรื่องของน้ำหนักของตัวเองนะครับปรับน้ำหนักของตัวเองให้ดีนะฮะเพราะว่าจะส่งผลถึงเรื่องของข้อต่อและก็เส้นเอ็นต่างๆอย่างที่บอกกันไปด้วยสุดท้ายครับในวันนี้เนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้เราออกกำลังกายแน่นอนเรื่องของการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับมีการยืดเส้นยืดสายนะการทำงานของระบบข้อต่อต่างๆก็จะมีการทำงานที่สมดุลนะครับมีการทำงาน ต้องบอกว่ามีความเคยชินต่อการทำงานอาการปวดเจ็บปวดต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วก็หายไปในที่สุดด้วยนะครับยังไงก็หากิจกรรมดีๆทำแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่ออีกห้าข้อนะฮะสำหรับเคล็ดลับดีๆในการป้องกันในเรื่องของอาการปวดหลังยังมีอีกห้าข้อให้ติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนช่วงท้ายในวันนี้ครับเอกยังมีสองเพลงให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอยู่รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนหนึ่งเพลงครับจากคุณสวลีภกาพันธ์ครับเป็นเพลงประกอบละครนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าบ้านทรายทองนั่นเองและสุดท้ายอีกหนึ่งเพลงกับเพลงที่มีชื่อว่ามองทำไมจากคุณแซมยุรนันท์ครับติดตามชมสองเพลงนี้ช่วงท้ายรายการนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายครับจาก เอส แอนด์ เอ Club นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมตลอดทั้งรายการจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดียวกันนี้ สิบห้านาฬิกาทาง เอ็ม วี Star Channel วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาบชาบนสีหน้าว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ในดวงจิตคือความริษยา เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือและโอบกอดเราผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวได้อาจตายเพราะโง่โอ้อนิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง เขตรั้ ไพศาลโอบบ้านทรายทองด้วยแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเราผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวได้อาจตายเพราะโง่ โอ้อนิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมฮะ เอ้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
โอ้แก้วตาเธอมองมาพาหัวใจแป้วเกลียดฉันแล้วมองทำไมให้ชอกช้ำไม่ต้องมองคนจนจนคนที่ต้อยต่ำอย่ามาทำช้ำเรื่องมองให้ใจเสียกลับไปมองคนรวยรวยคนชั้นอาเซีย จะได้เคลียร์สมใจไม่ต้องมอง
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมฮะ เอ้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
โอ้ดวงมานเดินชมงานควงผู้ชายทั่วแอบไปคั่วกันที่ใดเพิ่งกลับมา เสื้อกระโปรงดูมอมแมมเดินหัวเราะ ไม่เมตตายังจะมาสบตาฉัน อย่ามาสนคนจนจนคนที่รักมันเกลียดตัวฉันหันไปไม่ต้องมอง
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมฮะ เอ้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
โอ้นวลปรางเธอชิงชังชายเชื้อชาวทุ่งชอบหนุ่มกรุงเริงตะลุงเกลียดจำบะ อาบประปาเพลินอุราลืมน้ำในสระ เบื่อจำบะพละฉัน ไปหักปลอโช เบื่อคันไทยลาฉันไปควงผู้ชายโก ได้ใหญ่โตสมใจไม่ต้องมอง
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมฮะ เอ้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
โอ้แม่คุณเธอทารุณจนฉันใจหัก แทบจะชักเมื่อเห็นเธอนั่งบนรถ จอดเชยชมกอดกันกลมดูเหมือนนางสด อยู่บนรถอย่างไม่อายผู้คนเห็น แอบพัวพันนอนจุบกันพาฉันใจเต้น เมื่อไม่เห็นหัวใจไม่ต้องมอง
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมฮะ เอ้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม